เดือนสี่แรมสิบเอ็ดค่ำ เมื่อเจ้าพระยาทั้งสองทราบความว่าทัพหลวงถอยไปจากปากพิงแล้วจึงเตรียมการสละเมืองฝ่าวงล้อมพม่าออกไป ให้ทหารระดมยิงปืนใหญ่น้อยหนักหนาขึ้นกว่าแต่ก่อน ให้นำเอาปี่พาทย์ขึ้นเล่นตีบนเชิงเทินกำแพงรอบเมืองแล้วจัดกระบวนทัพเป็นสามกอง กองหน้าเลือกคนที่แข็งแรงสามารถสู้รบฝ่าวงล้อมพม่าเปิดทางออกไป กองกลางประกอบด้วยราษฎรชาวเมืองพิษณุโลก ให้อาวุธติดตัวราษฎรชายฉกรรจ์ทุกคนแม้แต่สตรีก็ให้มีอาวุธประจำกาย และกองหลังสำหรับป้องกันท้ายกระบวนถึงเวลายามเศษ เจ้าพระยาจักรินและเจ้าพระยาสุรสีห์จึงให้เปิดประตูเมืองด้านตะวันออกของพิษณุโลกกองหน้าฝ่าทัพพม่าออกไป ค่ายพม่ายิงปืนตอบโต้เข้ารบกันถึงขั้นตะลุมบอน ฝ่ายไทยหนุนเนื่องเข้าไปจนฝ่ายพม่าแยกออกเปิดทางให้เจ้าพระยาทั้งสองจึงฝ่าวงล้อมพม่าออกไปทางตะวันออกได้สำเร็จ ไปตั้งมั่นอยู่ที่บ้านละมุงดอนชมพู ตำบลบ้านมุง ตำบลชมพู อำเภอเนินมะปราง ราษฎรชาวเมืองพิษณุโลกบ้างติดตามเจ้าพระยาทั้งสองไป บ้างหนีลงไปหาค่ายหลวงที่บางข้าวตอก บ้างแตกกระจายหลบหนีไปในป่า บ้างถูกพม่าจับกุมเป็นเชลย